ว้าว
ว้าว
ว้าวโมเน่ใช้ทู้กกวัน
ว้าวก่อนว้าว
มันน่าจะดู วัน
ว้าวว้าวว้าวแบบมีความสุข
ว้าวว้าว
ว้าว
ว้าวเรายิ้ม ว้าวว้าวว้าวใหม่
ว้าว
หนูชอบ Clean Beauty อุ้ยอ่ะพ่อเก็บเลย
ดิงบิวตี้
อ้าว เย
อ่ะสอน่ก่อนพูดหน่อยสอนพูดหน่อยพ่อ
โด
Corrector
แดดเด้
เออ
หนึ่งเด้อหรือยังคะ
หนึ่งดาวดูดาวดา
สามเด้อหรือยังคะ
จำได้ดูดาวดา
ปิ้งปิ้งปิ้งก่อนปิ้งปิ้งปิ้ง
บิงบิงบิง
I love my job
อาจจะไม่ดับติดติดติด
เออ มองกล้องก็จะพูดอ่ะ
ไอ้ยังไม่ดับติดติดติด
อ่ะเต้นเต้นดีๆพี่
ไอ้ยังไม่ดับติดติดติด
I love money
เออ
ไอ้ยังมันนี่ติดติดติด
เออ
เออ
อ่ะ
เออ
เธอได้แล้ว
ห้าล้านใจก่อนเดี๋ยวน้องร้องเพลงเ
รัวมากรัวมาก
รัวมาก
ออ อ่ะ ทุกคนอ่ะ